สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ นะคะ คุณแม่ขาสวัสดีเช้าวันอาทิตย์สวัสดีรอคนดูก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ กด1ขึ้นมาเลยนะคะ กดเลข1ขึ้นมาให้เจ๊หน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตชี้แจงแล้วก็ขออนุญาตพูดหลายๆเรื่องแล้วก็ หลายๆอย่างนะคะ โอเคสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวไลฟ์สดนี้รบกวนทุกคนนะคะฟังเจ๊ฟังทางเจ๊หน่อยเนาะเพราะว่าหลายๆคนไปฟังอะไรมาแล้วก็ ผิดเพี้ยนไปแล้วก็ โอ้หลายๆอย่าง หลายๆอย่างเลยหลายๆอย่างเลยเดี๋ยวต้องขอพูดนะคะเดี๋ยวขอพูดหน่อยขอใครเข้ามาแล้วรบกวนกดเลข1ขึ้นมาให้คนละ1ตัวนะคะใครเข้ามาแล้วขอคนละ1แชร์ใครแชร์เรียบร้อยแล้วใครเข้ามาแล้วกดเลข1ขึ้นมาเลยนะคะไลฟ์สดนี้ไม่มีการปักหมุดใดๆทั้งสิ้นนะคะ ไลฟ์สดนี้จะขออนุญาตแจกรัฐบาลแล้วก็ จะพูดถึงเรื่องเลขรัฐบาลเนาะใครเข้ามาแล้วขอคนละ1แชร์นะคะคุณแม่1แชร์แล้วก็กดเลข1ขึ้นมาให้หนูหน่อยนะคะ นะคะคุณแม่ขา เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ขออนุญาตดูแชร์ตัวเองก่อน อุ้ยตายแล้วเฟซไม่เด้งอ่ะ อ๋ออยู่ตรงนี้ เดี๋ยวหนูขออนุญาตแชร์ตัวเองก่อนนะคะคุณแม่ โอเคอีกนิดหนึ่งนะคะเดี๋ยวหนูจะพูดทีเดียวเลยแล้วก็จะเก็บวิดีโอนี้ไว้นะคะ แล้วไม่รอแล้วพูดไปเรื่อยๆกันต้องขออนุญาตพูดว่าคนเรานะคะหนูเชื่อว่าคนทุกคนก็ย่อมมีนะคะความโกรธความโมโห นะคะแต่ เนาะหนูก็ยอมรับว่าหนูโมโหในเมื่อวานนะคะโมโหแบบว่า มีสมาชิกเข้ามาด่าหนูนะคะมาด่าเจ๊แล้วก็มีคนเข้ามาด่าแบบว่าใช้ถ้อยคำที่หยาบคายนะคะเกี่ยวในเรื่องของตัวเลขก็ทำให้เราเกิดความโมโหถามว่า เจ๊ก็โมโหอย่างนี้ของเจ๊มาตั้งนานแล้วก็เจ๊ก็เป็นคนพูดแบบนี้ของเจ๊มาตั้งนานแล้วแต่เข้าใจว่าเมื่อก่อนเนี้ยเราไม่ได้ดังจน เราไม่ได้ดังขนาดนี้เข้าใจเมื่อก่อนเราก็ดังแต่เราไม่ได้ดัง ขนาดนี้จนเป็นที่จับตามองของสื่อโซเชียลต่างๆนะคะแล้วก็ มีการพูดถึงว่าโอ๊ยทำไมแบบว่าพอดังแล้วก็พูดไม่เพราะพอดังแล้วก็พูดแบบนั้นแบบนี้จริงๆแล้วหนูต้องขออนุญาตพูดก่อนว่า ตอนที่หนูไม่ดังหนูก็พูดแบบนี้นะ แล้วก็สิ่งที่หนูพูดหนูคิดว่ามันเป็นความจริง นะคะเพราะว่าคนเราอ่ะ เราให้เลขแต่เราให้เลขเราเข้าใจเราให้ไปก็แล้วแต่อ่ะให้ไปเลยแล้วก็ แต่เรากลับโดนด่าบางครั้งเราก็รู้สึกว่า มันไม่ได้รับความยุติธรรมกับเรานะคะเราให้เลขไปเราก็ให้ไป ตามสเต็ปของเราอ่ะแต่ไม่คิดว่าคนจะมาด่าเรา นะคะจริงๆแล้วเจ๊โดนด่ามาเยอะแล้วนะคะโดนด่าเจ๊อยู่วงการนี้มาต้องบอกว่าเจ๊อยู่วงการนี้มา4 ปีแล้วนะคะอยู่วงการนี้มา4 ปีให้เลขมาคุกคุกคิกคิก ข่าวบ้างไม่ข่าวบ้างคุกคุกคิกคิกมานะคะจนเป็นเวลาเกือบ4 ปีแล้วนะคะก็มีข่าวบ้างไม่ข่าวบ้างก็หลุดกัน 4-5 งวดก็มีนะคะ ก็ โดนด่ามาเยอะแล้วค่ะแต่บางครั้งคนเราอ่ะมันกล้าบางคนบอกโอ๊ยโดนด่าแล้วทำไมยังไม่ชินอีกหรอบางครั้งคนเราเขาก็ต้องพูดว่าคนเรามันก็มีความโมโหมีอารมณ์มีความรู้สึกเหมือนกันนะคะขออนุญาตชี้แจงถ้าเมื่อวานเนี้ย ไลฟ์สดของเจ๊อาจจะพูดไปแบบโอ๊ยดูฟังดูไม่ค่อยไพเราะเท่าไหร่ก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ ต้องกราบขออภัยด้วยแล้วก็ขออนุญาตนะคะ TikTok ปลอมเจ๊ไม่ได้เล่น TikTok นะคะเจ๊ไม่ได้เล่น TikTok บางครั้ง TikTok เนี่ยเขาแคปวิดีโอช่วงที่เจ๊แบบว่าพูดไม่ดีพูดไม่เพราะหรือว่าพูดคำที่มันรุนแรงออกไปเอาไปลงใน TikTok แล้วก็คนก็แห่เข้ามาด่านะคะทั้งที่ไม่ได้รู้ความจริงเลยว่าตอนก่อนหน้านั้นมันเกิดอะไรขึ้นนะคะ นะจริงๆแล้วเราก็เป็นคนแบบนี้จริงๆเราเป็นคนแบบจริงใจนะเราพูดตรงเราเป็นคนจริงใจนะบางครั้งคำพูดของเราอาจจะดูแรงหรืออะไรไปแต่เราจริงใจนะเจ๊เป็นคนจริงใจนะคะ ชอบคือชอบไม่ชอบก็คือไม่ชอบก็เป็นคนแบบโผงเพงอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะคะและต่อมาในส่วนเรื่องของเลขรัฐบาล
เขาด่าแต่เราจะถูก3ตัวค่ะแม่สาธุ นะคะ สาธุค่ะนะคะผิดพลาดประการใดตรงไหน ต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ เรา มาเป็นเพียงแค่ การชี้แนะแนวทางนะคะไม่ได้มี ไม่ได้มา พูดนะคะ ถึงการเชิญชวนให้คนงมงายอันนี้เราไม่พูดตรงๆเราไม่ มานั่งบอกนั่งพูดตรงนี้ว่าเราสอนให้คนงมงายหรือเปล่านะคะแต่เราก็ต้องพูดว่ามันไม่ได้มาสอนให้คนงมงายนะคะแต่คือเนาะ มันเป็นทางเลือกของคนที่ อยากจะถูกหวยเพราะว่าทุกวันนี้ปัจจัยสำคัญในการใช้ชีวิตเราก็คือเงิน อยากถูกหวยเพราะอะไรก็อยากได้เงินอยากมีเงิน นะคะอ่ะมันเป็นการเสี่ยงโชค นะคะ โอเคนะคะรัฐบาลงวดนี้นะคะสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยประจำงวดวันที่1งวดนี้ก็ ขอชี้แนะแนวทางไปที่ เลข 9 และงวดนี้ก็ขอฟันไปที่ 9 ขอให้ 9 มาก็แล้วกัน 9 ค่ะ นะคะงวดนี้ขอชี้แนะแนวทางไปที่เลขเด่นก็คือเลข 9 นะคะ 9 มาหลัก หน่วยหลัก 10 นะคะ สองตัวล่างได้ยิ่งดีรางวัล2ตัวท้ายยิ่งดีเพราะว่าเดี๋ยวไปขึ้นข้างบนขึ้นเงินไม่ได้ เนาะเอา2ตัวล่าง2ตัวท้ายนะคะ อ่ะขอชี้แนะแนวทางไปที่เลข 9 นะคะ ย้ำนะว่าเป็นเพียงแนวทาง นะคะ เป็นเพียงตัวเลือกในการเสี่ยงโชคเพราะฉะนั้นแล้วอยากให้ทุกคนดูเพื่อความบันเทิงนะคะโปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมนะคะคุณแม่อ่ะโอเค
บางคน นะคะดราม่ากันบอกว่าโอ๊ยทำไมแบบว่า ให้เลขแล้วทำไมในกลุ่ม เอาจริงนะคะเมื่อวานนี้เจ๊ได้มีการให้แอดมินนะคะลงเลขไปในกลุ่มตอนเวลา9 โมงเช้า แล้วเจ๊ก็เอามาโพสต์หน้าเพจตอนเวลา5 โมงเย็นคนก็ด่ามาว่าอุ้ยทำไมเจ๊เอาไปแจกเจ๊เอาไปแจกเจ๊เอาไปแจกแล้วจริงๆแล้วเจ๊แจกแบบนี้ของเจ๊มาตั้งนานแล้วนะก็คือเราให้เลขในกลุ่มไปประมาณสักวันหนึ่งหรืออะไรแต่จริงๆเลขอ่ะมันอั้นตั้งแต่5 นาทีแรกแล้วนะคะ ก็มันเป็นแบบเราก็แบ่งปันเนาะบางคนก็ หาว่าอุ้ยปลอมหรือเปล่าจริงหรือเปล่าเลขนี้จริงหรือเปล่าเราก็โพสต์ให้ไปก็เพื่อความแบบ ไขข้องสงสัย